หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรตอนที่สี่ร้อย สิบแปดกระโจนลงทะเล ไม่มีผู้ใดจ้องมองมัน ฟ่านเสียนทราบว่านี่เป็นความรู้สึกหลอนของตนเองเช่นเดียวกับครั้งก่อนตอนอยู่บนผนังผาภูเขาสี่ชานนอกเมืองซังจิง มันเกิดความรู้สึกว่าในพงไพรด้านหลังมีสายตาคนหนึ่งจ้องมองตนเองอยู่คาดว่าเมื่อคนผู้หนึ่งตกอยู่ในจุดอับจะเกิดปฏิกิริยาสะท้อนกลับมา โดยเฉพาะฟ่านเสียนซึ่งถือเป็นคน ลัทธิจิตตนิยม เมื่อหนึ่งปีก่อนมันโดยสารเรือใบสีขาวไปเยี่ยมญาติที่อ่าวต้านโจวเคยผ่านภูเขาต้าตงซานที่คล้ายถูกเทพสวรรค์ใช้กระบี่ผ่าแยกออกตอนนั้นมันมองผนังหยกอันเรียบรื่นพลางครุ่นคิดว่าตนเองคงไม่ต้องปีนป่ายภูเขาลูกนี้กระมัง คิดไม่ถึงทุกประการกลับกลายเป็นจริงหลังจากบวกลบคูณหารเบื้องบนมีสวงสวรรค์หรือว่าเทพสวรรค์จับจ้องมองตนเองอยู่ตลอดเวลา ภูเขาต้าตงซานทั้งลื่นทั้งสูงทั้งหวาดเสียวกว่าหน้าผาภูเขาสี่ซานฟ่านเสียงขณะจะลงสู่พื้นร่างเริ่มสั่นระลิกขึ้นมาพลังปราณที่สิ้นสูญเริ่มส่งผลกระทบต่อสมรรถนะทางร่างกายของมัน มันแนบติดกับผนังศิลาราวกับค้างคาวตัวหนึ่งสอดนิ้วไปในร่องรอยที่ยากจะพบผ่านหยุดพักผ่อนเล็กน้อยยามนี้พอเงยหน้าขึ้นก็ไม่เห็นแสงไฟบนยอดเขาอีกพอเหลียวหน้ามองสามารถเห็นน้ำทะเลที่ยิ่งมายิ่งใกล้ยังมีเรือที่ลอยลำอยู่กลางทะเลหลายลำ เป็นเรือของทัพเรือเจียวโจวพวกมันทำหน้าที่คุ้มกันถึงแม้ไม่ส่งผลกระทบต่อทัพกบฏที่อยู่อีกด้านหนึ่งของภูเขา แต่พวกมันสามารถแล่นไปจากนี่ส่งข่าวต่อเขตปกครองท้องถิ่น แต่นับตั้งแต่เกิดเรื่องถึงตอนนี้เรือของทัพเรือไม่ได้ขยับเคลื่อนที่ฟ่านเสียนแม้ไม่ได้หารือเรื่องนี้กับฮ่องเต้ แต่ทั้งสองทราบดีว่าตระกูลฉินมีปัญหาดวงจันทร์เผยโฉมออกมามุมหนึ่งแต่ฟ่านเสียนไม่ได้รีบร้อนเคลื่อนไหวหากแนบใบหน้ากับผนังศิลาที่เย็นเฉียบสัมผัสกับความเย็นวาบในใจกลับนึกถึงปัญหาบางประการ หากว่าตระกูลฉินเข้าร่วมด้วยเท่ากับเป็นการรวมขุมกำลังทั้งแผ่นดินเข้าร่วมปฏิบัติการที่ภูเขาต้าตงซานมิน่าเล่าฮ่องเต้จึงคาดไม่ถึงคนผู้หนึ่งสามารถกระตุ้นให้ศัตรูทั้งแผ่นดินละทิ้งความขัดแย้งชั่วคราวหันมาบาทาสามัคคีกันคงมีแต่ฮ่องเต้รัชชิ่งจึงจะกระทำได้ แคว้นเปยฉีแม้ไม่ได้ลงมือแต่กองกำลังส่วนตัวของเอี้ยนเซียวอี้ทั้งห้าพันคนสามารถมาถึงภูเขาต้าตงซานแสดงว่าจางกงจูมีภารการประสานงานกับซางซาหู ฟ่านเสียนต้องครุ่นคิดไถ่ห่างทราบเรื่องใหญ่นี้หรือไม่ จากนั้นฟ่านเสียนหายใจเข้าออกหลายคราซึ่งความจริงเมื่อคำนวณนับไปมา สถานการณ์อันคับขันเฉพาะหน้าเป็นเท่าคาเป้เฉินผิงผิงใช้เวลาหลายปีพอสร้างขึ้น ตนเองก็มีส่วนร่วมด้วยไม่ว่าจางกงจูและฉินเล่าเยจือและเยี่ยฉงล้วนถูกเฉินผิงผิงกับตัวเองผลักไสไปอยู่ด้านตรงข้ามกับฮ่องเต้ หากว่าเฉินผิงผิงทราบว่าเหตุการณ์พัฒนาถึงขั้นนี้จะเกิดความรู้สึกเช่นเดียวกับตนเองหรือไม่ว่าเรื่องราวทั้งโลกช่างแปลกพิสดารนัก ลมบนหน้าผารุนแรงยิ่งมือของมันดูติดกับผนังผาอันเรียบลื่น พลังปราณอันกราดเกรี้ยวภายในกายยื่นขยายไปตามเส้นลมปราณที่หยาบใหญ่ป้องกันไม่ให้ลมปราณขาดช่วง ส่วนพลังธรรมชาติแนวทางฟ้าเอกะช่วยเสริมชดเชยความไม่แน่นอนของเส้นลมปราณอีกแรงหนึ่ง ฟ่านเสียนกลืนน้ำลายคำหนึ่งอาศัยแสงจันทร์อ่อนจางมองดูโขดหินเหนือศีรษะที่ตั้งตรงอดบังเกิดความกลัวไม่ได้หากว่าตนเองไม่อาจยึดเกาะผนังผาพลิกร่างลงไป ล่วงหล่นลงกลางทะเลที่ประกอบด้วยหินโสโครกเกี่ยวคลื่นโครงร่างแหลกกลายเป็นผุยผง กระแสลมบนผนังผาด้านที่หันหาทะเลรุนแรงยิ่งกรอกใส่แขนขาของมันจนร่างเย็นเฉียบมันไม่ใช่อูจูไม่มีความสามารถพุ่งตัวลงจากที่สูงจึงแนบร่างติดกับผนังผากว่าเดิมเหตุใดฮ่องเต้ทรงทราบว่าท่านอาอูจูอยู่บนเขาต้าตงซานหรือนี่เป็นคำถามที่ไม่มีโอกาสถามยามนี้พลันผุดขึ้นในห้วงสมองดูท่าฮ่องเต้มีส่วนเกี่ยวพันกับวิหารศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าผู้เซ่นสรวงใหญ่เสียชีวิตอย่างผิดปกติ นับเป็นที่ไม่เข้าใจอยู่บ้างชั้นเมฆบดบังจันทร์อีกครา ฟ่านเสียนเริ่มเคลื่อนตัวลงจากผนังผาสืบต่อไม่ทราบลื่นไถลเป็นเวลานานเท่าใด ยิ่งมายิ่งใกล้กับน้ำทะเลที่เป็นสีหมึกมันยิ่งมายิ่งตื่นตัวเร่งเร้าพลังฝีมือถึงขั้น ถึงขีดสุดตระเตรียมรับอันตราย ที่ไม่อาจล่วงรู้อยู่ทุกเมื่อยิ่งเข้าใกล้ทะเลยิ่งถูกทัพกบฏประจำเรือรบเหล่านั้นพบเห็นได้โดยง่ายยิ่งเข้าใกล้ทะเลก็ยิ่งใกล้เรือน้อยลำนั้นไปทุกขณะ ทัพเรือกบฏบนเรือทัพกบฏบนเรืออาจไม่สามารถพบเห็นจุดเล็กที่เคลื่อนไหวบนผนังผาใต้ม่านวิกาลอันมืดมิดแต่เยี่ยหลิวหวินอาจพบเห็นตนเองสองมือมันแนบติดกับผนังผาที่เรียบรื่นลูกตาพลันหดเล็กลงรู้สึกถึงรังสีการฆ่าฟันคุ้มหนึ่งทางด้านหลัง ผู้ใดสามารถมองเห็นตนเอง ฟ่านเสียนไม่ทันขบคิดใคร่ครวญหากตัดการโคจรพลังทำลายการยึดเกาะกับผนังผาตลอดทั้งร่างลื่นไถลลงไปอย่างตรงๆเสียงควับฟิวเมื่อปรากฏลูกธนูสีดำดอกหนึ่งยิงใส่ตำแหน่งที่มันแขวนร่างอยู่ก่อนหัวธนูเนื้อโลหะปักลึกไปในผนังศิลาของภูเขาตาตงซานจนเศษหินกระเซ็นซ่าน หากว่าฟ่านเสียนมีปฏิกิริยาชักช้ากว่านี้คงถูกลูกธนูที่ยิงมาจากเหนือฟ้าดอกนี้ตรึงติดกับผนังศิลาแล้ว แต่ตอนนี้มันยังตกอยู่ในอันตรายตลอดทั้งร่างลื่นไถลลงจากผนังศิลาเร็วกว่าเดิม ฟ่านเสียนเค้นเสียงคำหนึ่งโคจรพลังที่เพิ่งตัดขาดไปใหม่ประทับสองมือกับผนังศิลา ฝืนใจหยุดร่างเอาไว้เสียงควับในลูกธนูสีดำดอกที่สอง ยิงถูกผนังศิลาที่ใต้เท้ามันห่างจากข้อเท้าของมันเพียงครึ่งนิ้วสถานการณ์คับขันถึงที่สุดคนยิงธนูมีความสามารถอย่างรู้คำนวณระดับความเร็วที่ฟ่านเสียนพลัดตกลงมาได้หากว่าฟ่านเสียนยังคงทิ้งตัวลงมาดุจเดิมคงยากจะร้อนพ้นจากชะตากรรมฟ่านเสียนหลั่งเหงื่อเย็นเยียบออกมากระแทกฝ่ามือขวา พาตัวพ้นจากผนังกรีดร่างเป็นครึ่งวงกลมกลางอากาศแนบชิดกับผนังศิลาใหม่เพียงแต่เปลี่ยนเป็นหันหน้าหาท้องทะเล มันไม่ทันขบคิดใคร่ครวญหากลื่นไถลเลียบผนังศิลาลงไปสามเสียจากนั้นกระแทกฝ่ามือขวาออกอีกครั้งร่างหับพับอย่างประหลาดบิดตัวลงล่าง มันไม่ทันขบคิดใคร่ครวญหากลื่นไถลเลียบผนังศิลาลงไปสามเสีย จากนั้นกระแทกฝ่ามือขวาออกอีกครั้งร่างหักพับอย่างประหลาดบิดตัวลงล่างภายในเรือที่ลอยลำอยู่บนท้องทะเลลำหนึ่งปรากฏลูกธนูสีดำสิบกว่าดอกระดมยิงใส่มันอย่างดุร้ายเฉียดผ่านร่างของมันทะลุเสื้อผ้าของมันปักใส่ผนังศิลาอย่างหนักหน่วงฟับฟับฟับฟิวฟับ ฟ่านเสียนหลบหลีกบนผนังศิลาอย่างหวุดหวิดหวาดเสียวอาศัยการฝึกฝนที่ไม่ได้ว่างเว้นมาก่อนในยี่สิบปีบวกกับพื้นฐานที่ท่านอาอูจูปรับสร้างให้หลบหลีกลูกธนูที่ลึกล้ำสุดจะอย่างสถานการณ์หวาดเสียวยิ่ง ลูกธนูสีดำเหล่านั้นยิงติดต่อกันไม่เปิดโอกาสให้มันตั้งตัวได้ไม่หนำซ้ำคล้ายคำนวณที่ยังเท้าขั้นต่อไปของมันได้อย่างชัดแจ้งบีบบังคับมันจนอาจล่วงหล่นลงจากผนังผาได้ทุกเมื่อแต่ที่น่าประหลาดก็คือพริบตาก่อนที่ฟ่านเสียนจะถูกลูกธนูสีดำยิงใส่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า พลังปราณภายในกายหมุนรอบสอง รอบ ชดเชยลมปราณที่สิ้นสูญไปช่วยสองมือมันสามารถคงอยู่บนผนังศิลาข้างหนึ่ง เห็นแน่ชัดว่าขณะจะล่วงลงฝ่ามือข้างที่ทอทาบอยู่บนผนังศิลาจะถูกชักนำมัน จะถูกชักนำมันบิดตัวดีดกระดอนขึ้นลงคล้ายกับไม่วันหลุดพ้นจากแรงดึงดูดของผนังศิลา มันคล้ายหุ่นไม้สีดำตัวหนึ่งแขนขาถูกพลังอันลี้ลับบนผนังศิลาภูเขาต้าตงซานดูดรั้งไว้ทำท่าเริงระบำที่แข็งทื่อและน่าขบขันบนผนังผาส่วนลูกธนูสีดำที่ไล่กวาดตามมาก็ยิงเฉียดผ่านร่างมันปรักตึงใส่โขดหินขีดวาดเป็นเส้นสายหวัดยุงเหยิง แฝงรังสีการฆ่าฟันอันเกรี้ยวกราดดุร้ายสามารถสะกดตรึงหุ่นไม้ตัวนี้สังหารมันใต้ฝนธนูได้ทุกเมื่อ เรือของทัพเรือเจียวโจกลัวว่าจะปะทะชนถูกหินโสโครกเชิงเขาต้าตงซานจึงไม่กล้าเทียบใกล้เกินไปทั้งที่อยู่ไกลถึงเพียงนี้ยังสามารถยิงธนูปักใส่ผนังศิลาทอดตาทั้งแผ่นดินมีเพียงคนเดียว และมีแต่คนผู้นี้จึงสามารถพบเห็นฟ่านเสียนแฝงตัวอยู่บนผนังศิลาในรัตติกาลอันมืดมิดเช่นนี้เป็นผู้บัญชาการทหารเส้นทางอุดรเอียนเสี่ยวอี้ ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดลูกธนูสีดำได้ยิงจากเรือรบบนผิวทะเลชะงักขาดหายบนผนังผาปราศจากเงาร่างฟ่านเสียนอีก บนทะเลได้เชิงผากลับคืนสู่ความเงียบสงบมีแต่เสียงคลื่นสาดซัดเข้าสู่ฝั่งในสุดฟ่านเสียนหลบรอดจากลูกธนูเทพลูกโซ่ทิ้งตัวลงบนหินโสโครกเสียงเสียมและลูกธนูสีดำดอกสุดท้ายค้ายิงถูกอากาศธาตุปักใส่ผนังศิลาอย่างดุดัน จมลงไปในเนื้อหินนิ้วเศษส่วนปลายของลูกธนูสั่นไหวไม่หยุดยั้งบังเกิดเสียงดังอึ้งอ่น บนคันธนูมีเศษผ้าสีดำติดอยู่ บนหินโสโครกบังเกิดเสียงคลื่นสนั่นหวั่นไหวฟ่านเสียนคุกเข่าข้างหนึ่งบนหินโสโครกที่เปียกชื้นส่งเสียงไอออกมาอย่างไม่อาจข่มกั้นได้ดีที่ทัพเรือเจียวโจอยู่ห่างไกลเสียงคลื่นสาดซัดใส่หินโสโครกกระดังเนืองลั่นจะกลบเสียงไอของมันไว้ไม่ได้เปิดเผยร่องรอยของมันออกไป มันหน้าซีดขาวการปีนป่ายลงจากผนังผาที่ไม่มีผู้ใดขึ้นลงได้บวกกับต้องหลบหลีกลูกธนูลูกโซ่ฆ่าชีวิตของเอี้ยนเสี่ยวอี้ ได้ใช้พลังลมปราณและจิตสมาธิของมันอย่างมากพอถึงช่วงสุดท้ายที่คล้ายหุ่นไม้เต้นระบำดูเหมือนหลบหลีกได้โดยง่ายแต่ก็เป็นการแสดงออกขั้นสูงสุดของมันประสาททุกส่วนล้วนเขม็งเกร็ง หลบรอดในสภาพที่ไม่อาจรอดพ้นการโคจรหมุนเวียนของพลังลมปราณเร่งร้อนเกินไปอัตราความถี่สูงเกินไปถึงแม้เส้นลมปราณของมันจะถ่างกว้างเป็นพิเศษ ยังไม่อาจทนทานรับได้สุดท้ายพลังปราณโคจรย้อนกลับทำร้ายเส้นลมปราณของมันเส้นหนึ่งจนต้องส่งเสียงไอออกมาหน้าอกปวดแปรปานถูกฉีกกระชากไม่เปรียบเทียบกัน ปากแผลบนไหล่ขวามันกลับไม่สร้างความห่วงพะวงแก่มันถึงแม้ว่าหัวธนูที่คมกล้าจะบิดคว้านเส้นเอ็นเลือดเนื้อฉีกขาดโลหิตไหลไหลรินหลั่งแม้แต่เครื่องแบบสีดำของสุนัขตรวจสอบก็ถูกกระชากขาด เจือปนอยู่ในปากแผลสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวแก่มันแต่ถึงอย่างไรไม่อาจทำร้ายถูกจุดชีวิต ตอนนี้เป็นยามวิกาลไม่เป็นผลดีต่อเอี้ยนเซียวอี้แต่ฟ่านเสียนแขวนร่างบนผนังผายังตกในสภาพเลวร้ายยิ่งกว่า ดังนั้นการล่าสังหารกับการหนีเอาชีวิตรอดดำเนินไปเป็นไปอย่างไม่ยุติธรรมต่อยฟ่านเสียนกล้าแข็งกว่านี้ก็ยังอาจหลบรอดจากลูกธนูดอกสุดท้าย แต่ว่าภายใต้เงื่อนไขอันเลวร้ายเช่นนี้มีคนรักษาชีวิตรอดจากธนูลูกโซ่ฆ่าชีวิตของเอี้ยนเซียวอี้สักกี่คนเล่าฟ่านเสียนหมอบร่างต่ำลงน้ำทะเลสาดซัดเสื้อผ้าจนเปียกชุ่มเป็นเหตุให้ชุดสีดำอุ้มน้ำไว้ล้อมกลืนเข้ากับหินโสโครกที่แช่อยู่ในน้ำทะเลฟ่านเสียนไม่หวั่นวิตกว่าลูกธนูของเอี้ยนเซียวอี้อาบพิษชาพิษไว้หรือไม่ดังนั้นหนึ่งนั้นมันทราบว่าเอี้ยนเซียวอี้มีนิสัยถือดีไม่ลดตัวลงใช้พิษสองมันล้วงยาเม็ดจากอกเสื้อเม็ดหนึ่งส่งเข้าปากขบเคี้ยวจนแหลกกลืนลงไปพร้อมกับน้ำลายต้านการใช้พิษน้อยที่คน ด้านการใช้พิษน้อยคนที่เปรียบเทียบมันได้สถานการณ์บนเส้นฝั่งทะเลยังคงตึงเครียดทัพของทัพเรือเจียวโจไม่สามารถเข้าใกล้หน้าผาแต่บนเรือไม่ตาเหี่ยวคู่หนึ่ง จับจ้องมองความเคลื่อนไหวที่เชิงผาเตรียมจู่โจมสังหารฟ่านเสียนก่อนที่มันจะขึ้นฝั่ง ฟ่านเสียนหยีตาลงสำรวจดูรอบข้างจันทราบนท้องฟ้าก็ไม่เรืองรองเท่าใดแต่คลื่นทะเลยิ่งมายิ่งดังทางหนึ่งปกป้องมังแต่อีกทางหนึ่งก็ทำให้มันสอบพบเส้นทางที่ปลอดภัยหากว่ามันในตอนนี้ใช้วิชาตัวเบาโลดแล่นบนหินโสโครกเท่ากับเปิดโอกาสให้เอียนเซียวอี้ฆ่าตนเองอีกครั้ง ฟ่านเสียนไม่ชมชอบความรู้สึกที่ถูกลูกธนูเล็งใส่โดยที่ไม่มีเรี่ยวแรงตอบโต้กลับไปโดยเฉพาะลูกถูกลูกธนูของเอี้ยนเซียวอี้เล็งใส่ ทันใดฟ่านเสียนบังเกิดความตื่นตัวเค้นเสียงหนักๆคำหนึ่งฟาดฝ่ามือขวาใส่โขดหินข้างกายแผ่พุ่งพลังปราณอันเกรี้ยวกราดบังเกิดเป็นพลังอันรุนแรงตบฟาดหินโสโครกแต่ร่างหักไปมุมหนึ่งร่างของมันก็หยิบยืมพลังสะท้อนกลับมากรีดรากเป็นเส้นโค้งตกลงไปในท้องทะเลอย่างรวดเร็วสะเก็ดน้ำพอแตกกระจายถูกคลื่นทะเลกลบกลืนไปในบัดดลที่เชิงผาปรากฏคลื่นสีขาวแตกซ่านเป็นฟองฝอยคล้ายกับท้องทะเลเกิดความโกรธเกรี้ยวมีคนนึกดูแคลนอานุภาพของตัวเอง คิดกระโดดลงในทะเลที่เต็มไปด้วยหินโสโครกคราครั้งนี้ฟ่านเสียนเท่ากับเปิดเผยร่องรอยแล้วถึงแม้ว่ามันพอกระโดดลงทะเลแต่ก็ไม่อาจรอดพ้นจากการติดตามของตาเหยี่ยวคู่นั้นเพียงแต่มันจำต้องปราจากหินโสโครกให้ความปลอดภัยแก่มันชั่วคราวถึงแม้ท้องทะเลจะโกรธเกรี้ยวแต่ว่ามันจำต้องกระโจนลงทะเลเนื่องเพราะมันยินยอมเผชิญหน้ากับทะเลพิโรธยินยอมถูกลูกธนูของเอี้ยนเซียวอี้สะกดตรึงไว้แต่ไม่ต้องการอยู่บนหินโสโครกในสภาพใจสั่นสะท้านเส้นสายเส้นหนึ่งแหวกพุ่งมาตามผิวทะเลเป็นเส้นสายสีขาว คลื่นทะเลรุนแรงถึงเพียงนี้แต่เส้นสายสีขาวนั้นกลับสร้างกับคล้ายบรรจุพลังเหนือฟ้าดินกรีดวาดมายังเชิงผาของต้าตงซานโดยไม่ถูกรบกวนจากฟองคลื่นคล้ายกับเทพสวรรค์ถือพู่กันด้ามหนึ่งขีดวาดเส้นบนน้ำทะเลสีดำราวกับหมึกเส้นหนึ่ง เส้นสีขาวเส้นสีขาวความจริงเป็นคลื่นที่แวกแยกสายน้ำมาอย่างรวดเร็วเพียงแต่เบื้องหน้าของเส้นซ้ายเป็นกระบี่โบราณเล่มหนึ่งพริบตาที่ฟ่านเสียนพลิกตัวพ้นจากหินโสโครกเส้นสีขาวก็ใกล้กระทบถูกหินโสโครกกระบี่โบราณเล่มนั้นกับร่างของมันคล้ายเผชิญพบกันต่อจากนั้นพระจากการไม่ทราบกระทบถูกหรือไม่ หินโสโครกสั่นสะเทือนสภาวะกระบี่ยังมาไม่ถึงสำนึกกระบี่ก็แผ่พุ่งออกผ่าแยกหินโสโครกสีดำเปียกชื้นที่ฟ่านเสียนเคยย่างเท้าอยู่โดยง่ายดายยามอยู่เบื้องหน้ากระบี่เล่มนี้หินโสโครกอันแข็งแกร่งคล้ายเต้าหู้สีดำก้อนหนึ่งก็มีปาน ต่อจากนั้นกระบี่เล่มนี้กรีดผ่านคลื่นทะเลและอากาศธาตุแทงใส่ผนังศิลาอันเรียบรื่นของภูเขาต้าตงซานด้วยความแข็งแกร่งของผนังศิลากระบี่เล่มนี้ยังแทงลึกเข้าไปสุดท้ายคงเหลือแต่ด้ามกระบี่คล้ายจุดวงกลมเล็กๆจุดหนึ่งชั่วครู่แห่งหลังด้ามกระบี่แตกแหลกจุดวงกลมหายวับกับตานับแต่นี้กระบี่เล่มนี้กลืนเข้ากับผนังศิลาของต้าตงซานไม่สามารถถอนดึงออกมาอีก จบตอนกระโจนลงสู่ทะเลนะครับขอบคุณครับ